เรืองเริงคุณฤทธิ์ปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมคณะ ขอขอบพระคุณ ท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการ ป้องกันอุบัติเหตุในการสัญจรเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาล ปีใหม่ 2. เพื่อป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลดหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสาธารณภัยอย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อช่วยเหลือชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ปลอดภัยจากสาธารณภัยได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง 4. เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุอื่นใดซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของประชาชนหรือความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐสาธารณูปโภคทรัพย์สินและความเดือดร้อนของประชาชน การดำเนินงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ สมาชิกสภา ขออภัยสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของเทศบาลนครหาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ส่วนงานต่างๆ สมาชิกสภาเทศบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องในเทศบาลนครหาดใหญ่บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้กรุณากล่าวเปิด การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลประจำปี 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านปลัด และก็ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ ขอขอบคุณ พวกท่านทุก คนนะครับที่ เสียสละเวลาในการ ร่วมกันรณรงค์ป้องกัน และอุบัติเหตุทางถนนในครั้งนี้ แต่ก่อน7 วันตอนนี้เป็น10 วัน ในอนาคตข้างหน้าเป็นเดือนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ เนื่องจากว่า มีปัญหา อยู่มากพอสมควรในเรื่องของอุบัติเหตุ ก็เป็น ที่น่ายินดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบประเทศไทยอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ระดับหนึ่ง ของอาเซียนของเอเชียด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะครับนอกจากอุบัติเหตุแล้วเป็นเรื่องของ <coughs> ดูเรื่องของอาวุธด้วยนะครับอย่ามีเหตุการณ์แบบ 3-4 วันก่อนเกิดขึ้นอีก นะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราช่วยกันดูแลประชาชนในเรื่องของการป้องกันไม่ให้น้ำท่วมและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นรอบนอก เราก็ช่วยกันเยียวยาแก้ไข ไปแล้ว <coughs> ปีนี้เราจัด เป็นของขวัญให้พี่น้องประชาชนนะครับ จัดงานปีใหม่ ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ตั้งแต่ 29 จนถึง 31 และอลังการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง การจุดพลุต่างๆ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งที่สวนสาธารณะหาดใหญ่ก็จัดยิ่งใหญ่ และ ที่ <coughs> มีพระที่3นะครับถนนธรรมนูญวิถีต่างๆ เพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาอยากให้มีความปลอดภัย ที่ไหนไม่ปลอดภัยไม่มีใครอยากไปหรอกครับ ในเรื่องของ รวมทั้งความปลอดภัยทางถนนด้วย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกฝ่ายต้องเสียสละเวลาต้องช่วยกันคนอื่นก็เที่ยวกันอย่างมีความสุข เราก็ต้องเสียสละกันนะครับ ต้องท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งท่านผู้กำกับ นะครับ ท่านฝ่ายบริหารทุกส่วนนะครับ ที่เราต้องช่วยกันนะครับ ก็ท้ายสุดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ประจำปี 2568 และขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนจงมีความปลอดภัยและประสบความ สำเร็จในการแก้ไขปัญหานะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่าน